นี่ครับ ไป
สวัสดีครับวันนี้มารื้อฟื้นความทรงจำที่บ้านกาแฟหน่อยนะครับเพราะว่า ตอนที่มาฝึกเป็นพนักงานสอบสวน นะครับก็จะมาพักที่นี่เป็นประจำนะครับเพื่อ ทำงานสำนวนอุ้ยปลาตีน เห็นไหมมาที่นี่มานี่เร็ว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 
จีน
นี่เห็นไหมเห็นไหมปลาตีนน่ะ
ไหนปลาตีน
เนี่ย นู่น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 เห็นไหมเห็นไหมปลาตีน
ปลาตีน
เห็นไหมเห็นไหม
ที่ไหนอ่ะ
นี่ไงเห็นไหมหัวนี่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 เห็นไหมปลาตีน
ปลา
ว้าวใช่ไหมเห็นไหม ปลาตีน
ตายยังอ่ะ
นี่ไงนี่เห็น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 มันกระตุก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  เนี่ยโอ้
อันนี้เล่นได้ไหมอ่ะ
ปลา เห็นไหมเห็นไหม
หนูเห็นนี่ไงปลาตีนเยอะเลย
อันนี้ปลาเล็กเนี่ยปลาตีนไงปลา
ปลาตีนตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ บรรยากาศนะครับแล้วมาดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับ
ปลาจีนตัวใหญ่
นี่ไง มาแล้วครับ เอาแล้วครับบรรยากาศตาเดินนาครับ
รู้กันไหม
แล้วน้องปัดวางโทรศัพท์ก่อนไหมฮะ นี่ครับแม่ฝากไว้ก่อน นะครับ ครับ
ระวังคุณแม่ตกน้ำด้วยนะ
ครับน้องโกงคนเดินระวังด้วยนะครับเดี๋ยวผูกเชือกรองเท้าก่อนไหมน้องปราบไหมก่อนเร็ว น้องปราบพอผูกเชือก